บางคนเห็นบูมเลยเดะ จั่งแม่ใหญ่นั่นน่ะ ที่ลูกเพิ่นไปหางานได้ได้เขาตีว่าอ้วนจั่งซี้ แม่เลยใจร้ายเลยมาให้ลูกขายร้านอาหารยำอะพ่อ เพิ่นมาเฮ็ดทุกจานยี่สิบแหม เดี๋ยวนี้มีตั้งหลายสาขา ร้านติ่มซำก็ แล้วก็มีแต่ลงทุนน้อยน้อยแหม บ่มีผู้ใดเขาไปเปิดบูมเป็นอีโก้ เปิดแบบนั้นน่ากลัว ได้ลงทุนหลักหมื่นหลักแสนนี่ยังบ่ปานใดเดะ ต้องลงทุนหลักล้านเป็นตาย้านแท้ ปู่เห็นคนหุ่นแบบนี้เป็นเสี่ยมาหลายคนแล้วเพิ่นยังว่าอยู่
พอแล้วขายหน้าผม
ฉีดยาง
คือเขาเฮ็ดอยู่ในสวนแล้วมาเรียงขายหน้าสวน
นี่เด้อพ่อสวนทุเรียน ขายพันธุ์ทุเรียน
ซ้าย
มีป้ายบอกอยู่ มาฉีดน้ำ
ซ้าย
ต้องปลูกของเรา ราคาซึ่ง ใช่พ่อ
เปิดซุมื้อแล้ว โอ้เพียบ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาที่จันทบุรีนะครับ อำเภอแก่งหางแมวครับ มาสวนลุงหมูป้าตุ้ย ที่จันทบุรี มาหาต้นไม้ไปปลูกที่สวนครับ จะมาดูทุเรียน เงาะ มังคุดแล้วก็ลองกองอะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ว วันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวลงไป ชมสวนของลุงหมูป้าตุ้ย จันทบุรีแก่งหางแมวครับ ขายพันไม้หลายๆอย่างครับ เดี๋ยวจะลงไปชมกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง สวนลุงหมูป้าตุ้ยครับ จันทบุรี แก่งหางแมวครับ มาดูพันไม้ครับ พันทุเรียนเงาะลองกอง เอาไปลงเพิ่มเติมที่สวนครับ วันนี้วันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปชม สวนลุงหมูป้าตุ้ยกันครับ โอเคครับ ตรงนู้นทางวิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้สถานที่จอดรถลูกค้าครับ ทุเรียนเงาะ ฝั่งนี้เงาะโรงเรียนครับ ฝั่งนี้ทุเรียน กีบสมุทร ราชานนท์ ลวงทองกบทองแพ่งเดี๋ยว
ให้พ่ออินทผลัมของมันเลย
ฝั่ง
พ่ออินทผลัม
ตัวนั้นมังคุดมั้งนั่น
พ่อต้นละเจ็ดร้อยงาม
อันไหน
แม่ทุเรียนแม่ถามคนแล้วอะไรหนึ่งลงเลยจะคนหิมะ
แต่เพิ่งเด้อ หนึ่งไร่ยี่ห้าต้น
อืม โอ้ยี่ห้าพี่ปลูกอ่ะ ได้เป็นแสนแล้วขายแล้วว่ากินได้หมดบอกแล้วว่า
อ๋อ
ปลูกตลอดทุกต้นเพราะว่าผมย้ำตลอดกับลูกค้าว่าถ้าซื้อไป
ว่า
ทุเรียนชอบน้ำรดเช้าเย็น
อ๋อมันมักมักน้ำ
อืม
แต่มันขาดน้ำ
แมนไม่ให้ขาด
โอ้ยต้นนี้งามนะ
ขาดไม่ได้ผุนผุนงามกว่าไปเบิ่ง
ไป
ต้นละเจ็ดร้อยทำนี้เงินนำเจ็ดร้อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดินชม
เพราะว่าสามปีได้กินแล้วว่า
สามปี
เออถ้าพ่อจะเอาโม่นั่นนะห้าปี ลงทุนอีกสองสามพันพอได้สามปีได้กินรอดทุกต้นเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะบอกวิธีใส่ปุ๋ย แล้วก็ระยะการใส่ปุ๋ยกี่วันกี่เดือนแล้วว่า
อ๋อ อันนี้
รอดทุกต้นปะเนี่ย
อันนี้จักบาทมันเนี่ยตัวนี้ไงนี่
นั่นเลยสิพาไปเบิ่งเงินเนี่ย มา
อืมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวย่างเลย
มันต้นเจ็ดร้อยเบิ่งก่อนแล้วค่อยมาเฮ็ดก็หลายเด้อเว้ยแม่บ่เอาต้นนี้
พันธุ์ทุเรียนนกกระจิบก็มี อันนั้นพันธุ์ยังข้างๆแม่นะ
หมอนทองแต่พวกนี้เพิ่นจะเอา คล้ายๆว่าเป็นงาเนาะค่ะ
กิ่งตอน
เออ คล้ายๆว่าเป็นแผงถูกไหม แต่ว่าเอาอันนั้นก็ดีนะ พ่อเอาต้นเจ็ดร้อยหรือบ่เขาให้เพิ่นไปส่งบ่ คันว่าสี่ต้นสามร้อย
ต้องไปคุยรายละเอียดการส่งคนนี้อีก
กันนั่นล่ะพ่อก็ไปคุย
เออ จะเอาเท่าไหร่ค่าส่ง นะคำ
ก็จะจะต้นไร่หนึ่งได้ยี่สิบ
มาคำนวณเงินนี่
ไร่หนึ่งสมเหลือสิบต้นก็เจ็ดพัน ยี่สิบต้นก็หมื่นสี่
ทุเรียนสวยมากเลยนี่
เขาสิเอาเขาสิเอาแบบหมู่น้อยสิบต้นหมู่ใหญ่สิบต้นบ่พ่อ
นะ พันธุ์ทุเรียน
อืมแบบว่าไปปลูก ครึ่งไร่น่ะหมู่ใหญ่ครึ่งไร่น่ะหมู่น้อยนะ
อันนี้พวงมณีดิ สวนลุงหมูป้าตุ้ย
ถ้าไม่เห็นแต่ YouTube มันบ่สนใจแม่บอก
อันนี้ก็พวงมณี เยอะแยะ
ลงทุนไปโหลดพอมันเป็นตะกะลงทุนอยู่เดะ ซื้อปุ๋ยเพิ่นไปนำบัดยามมีปัญหาก็โทรถามเอา บ่ค่ะ คันเว้าคันคัน
ตัวนี้แพ็คแล้วนะครับ
เออเออเออคันเป็นแบบนั้น คันเป็นแบบนั้นเว้าอุ่นหลายแม่ถ้าสิเป็นจั่งสิคายยกขาเนี่ยให้มันไปซะเด้อ
แพ็คแล้วรอส่งลูกค้า อันนี้เครื่องแพ็คของอะครับ แพ็คลงกล่อง
หลายอย่าง
อันนี้ร้านนะ
อืม อืมสมอง ถ้าเป็นจั่งซี้ให้มีทางนี่แบแม่มันเป็นสิเป็นกรรมเป็นเวรหน้าไปถ้าเขาปล่อยมันไปอันนี้ก็บ่ได้ว่าเว้าเล่นมันสิยื้อไว้ บ่เอาตอนนี้มันตอนนี้มันใหม่ๆอยู่ให้เขารักษาไปก่อนอีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ทรงพุ่ม
อ่าใช้ใช้คำว่ารอบดินเดิมก่อนเพราะรากยังไม่เดินไปไหน
อ่ะ
แต่ถ้ามันโตมากๆแล้วค่อยส่งพุ่ม
ก็ขยายไป
ใช่อยู่ที่
ต่อสองเดือน
ถ้าปุ๋ยคอกเน้นที่สองเดือนครั้ง
ครับ
แต่ช่วงหน้าฝนไม่แนะนำ เพราะว่าจะไปเกิดไฟทอปธอร่า
อ่ะครับ
เป็นเชื้อรา
ใช่
แต่เฉพาะหน้าแล้ง
หน้าแล้งก่อนหน้าหนาวดี
ถ้าได้เป็นเชื้อรานั้นเหลือ อันตรายตายหมดเคยปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
ก่อนหน้าหนาวดี ถ้ารู้จะเข้าหน้าหนาวใส่ก่อนเพราะว่าช่วงหน้าหนาวทุเรียนจะไม่กินปุ๋ยครับ
พอเชื้อราลงตายจบการเพาะใช่
ตัวนี้เป็นปุ๋ยกินช้าครับ เดือนแรกเปลี่ยนจากอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ย
แกมี YouTube อยู่เปิด YouTube แกดูเออเขาไปทำ
แล้วมันค่อยเริ่มกินเดือนสอง
มาซื้อเขาหลายเที่ยวแล้ว
มันจะกินช้าแต่ต้มจะอ้วน ไปห้าเร่ง
ไอไออันนี้คือเอาไปนี่ใส่ปุ๋ยแล้ว
ลูกค้าถอยรถมาได้เลย
เราถ้าจะเริ่มเริ่มใส่
ได้ครับเดี๋ยวเอา
หลังจากวันที่ซื้อได้เลย
ผมจะเอา
รีเซ็ตเลย
ลองกองสองต้นแล้วก็เงาะ
วันที่หนึ่งใช่ไหมที่สิ้นเดือนใส่
ลองลองกองมีไซส์ไหนคะเงาะ
อีก เห็นไหม
มีสอง
อ่ะ
แม่ไปเลือกไป
ห้ากับร้อยห้าสิบค่ะ เมื่อกี้ที่หนู
ช้อน
จะ
ถือมาร้อยห้า
ชาช้อนชาได้ไหม
เกิน
เกินอีกอ่ะ
อันนี้เลือกซื้อทุเรียนไปแล้วนะครับ
เนี่ย อย่าจับเป็นช้อน
สิบต้น
ใช่
ยาล่าผม
ที่เลือกมาเนี่ยเห็นว่าต้นละสามร้อยนะครับ
ใส่ทุเรียนไม่จับปุ๋ยมาก
ตัวนี้สามร้อย
ว่าถ้า
อย่าอย่าคิดว่ามันน้อยไป
ถ้าถ้าไม่ไม่ถ้าอย่างนั้น
ถ้าฝั่งตัวนี้เจ็ดร้อยครับ
ผมน่าจะไปปุ๋ย
ต้นละสวยครับ
เรื่องขาดน้ำน่าจะขาด
คือปุ๋ยเกินใบไหม้แล้วก็
หมอนทองครับ
เออ
เวลาเมื่อเราปุ๋ยเยอะแล้วเนี่ยเราอย่าคิดว่าเราลดน้ำทีเดียวจบ
ทางด้านเจ้าของ สวนนี่กำลังคุยกับลูกค้าครับ
เพราะว่าปุ๋ยเนี่ย
แนะนำ
มันจะเกินแล้วมันต้องอัดน้ำมากกว่าเดิมเพื่อล้างครับที่ไม่อัดปุ๋ยล้างมันก็อย่างเข้มข้นเลยมาเต็มที่เลย
การปลูก และวิธีการปลูก เลือกแล้วครับทุเรียนสิบต้น
เต็มเลย ถ้าเป็นพวกปุ๋ยธรรมดาคลอไรด์อะไรเงี้ยล้าง
เงาะสองต้นลองกองสองต้น
แต่ถ้าเป็นซัลเฟตเนี่ยโหพี่หยอดปุ๊บเนี่ยรู้เรื่องเลย
เอาไปประเดิมกันครับรอบแรก
เร็วเอฟเฟก
ต่อเดือน ต่อเดือนครั้งคือว่าไม่
โอเคครับ
เคมีเดือนละครั้ง
ไม่ไม่
เป็นไซส์นี้ที่หนูกำลังขึ้นรุ่นรุ่นนี้สามร้อยค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเจ็ดร้อยบาท
เขาบอกว่าพันห้า
ถ้าพันห้ามีที่ป้าที่เดียวค่ะ <laughs> ลูกค้าต้องไปหาป้าค่ะ ถ้าเป็นไซส์นั้นค่ะ
นี่หมอนทองหมดเลยเหรอ
หมอนทองค่ะ
นี่กำลังยก
โอ้ย
ขึ้นรถครับ
ไปตั้งเจ็ดกิโลเลยเหรอ
ค่ะ
ไปตั้งเจ็ดกิโลเหรอ
ใช่ค่ะเจ็ดแปดกิโลใกล้ๆเองค่ะ ไม่ไกล นั่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
เอาตอนนี้นอนไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นหมอนทองหมดเหรอ
ค่ะ
อ๋อดินมันจะไม่แตกใช่ไหมครับหรือไง
ไม่แตกค่ะ
ไม่แล้วต้นใหญ่ไปต้นใหญ่มันปลูกขึ้นป่ะ
ก็ครึ่ง
ขึ้นเหรอ
ใส่แนวนอนนะครับ
แล้วอย่างนี้กี่ปีอ่ะ
ก็สามพันหก
นี่ถ้า
ครับ
ถ้าต้นใหญ่อ่ะ
สามพันหกร้อยบาท
อ่าเอาตังค์มาจ่ายเลย
รวมปุ๋ยโอเคครับ
ต้องปุ๋ยด้วย
ต้นใหญ่ไหมอ๋อใหญ่อยู่ครับถ้าใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ปุ๋ยสองขวด
สามพันหกร้อยบาท
ใหญ่จริงๆนะ
ใหญ่จริงได้
ถ้าใหญ่จริงๆมามาก็ใส่จริงครับ
ใส่แนวนอน
ขึ้นเหรอ
เอาไป
ถ้าเป็นรุ่นมหึมาสองปี
ต้นนี้ป้าขึ้น
กำลังขึ้นรถครับทุเรียนสิบต้น
มะฮือมาที่มีค่ะ
นี่เลยพ่อ
อืม
แค่กล่องเลย
มามาที่นี่มี
เอาไว้ในกระเป๋าเหรอ
มามาอยู่สัตว์อยู่ที่นี่ครับ
อยู่ไหน
ได้ครับเดี๋ยวผมคิดตังค์ที่ท่าน
ฮะ
เดี๋ยวคิดตังค์ที่ท่านนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ โอเคครับมีตังค์ถอน สี่ร้อย
เดี๋ยวพี่ตามไปเอาก็ได้ค่ะ ตังทอน
ถือไว้ก่อน
ให้ตามไปตรงนี้เหรอ
นี่ใบเสร็จอ่ะ
ยัดใส่กระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำปั่นทุเรียนกัน ได้ปุ๋ยหรือยัง
ยังเดี๋ยวไปเอาที่อ๋อปุ๋ยมาแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะปุ๋ย มาแล้ว
อ๋อ
นี่นะคะปุ๋ย
โอเคครับ คือผมก็กลัวแต่ดินมันจะแตกแต่ไม่แตกใช่ไหมครับ
ไม่แตกค่ะ
มันไว้บนรถนี่ได้ได้
ได้หนึ่งคืน
ได้หนึ่งคืนใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ลงได้ค่ะ
ก็คือคืนนี้วิ่งไปเนี่ยเอาไปจอดค้างคืนได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เย็นๆเอาลงรถได้ไหม
ได้ค่ะ
หนึ่งคืนคือผมจะไม่เอาลงเพราะพอดีวิ่งไปที่ชลบุรีแล้วก็จะได้วิ่ง ลงไปที่บุรีรัมย์ต่อก็จะไว้ที่รถหนึ่งหนึ่งคืน
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเค
ได้เพราะว่าวันนี้ฝนตกก็ได้น้ำแล้ว
อ๋อโอเค อ๋อต้องการน้ำทีแรกถ้าเอาไว้บนรถไม่ได้ก็จะเอาลงก่อน
ค่ะ
แล้ววันหลังยกขึ้นใหม่
ได้ได้หนึ่งคืนค่ะ
ได้หนึ่งคืนโอเคโอเคครับงั้นจะไว้ไว้ในรถเลยโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุเรียนสวยครับ ลุงหมูป้าตุ้ยจันทบุรีนะครับ จำหน่ายพันไม้ ทุเรียนมังคุดลองกองหลายอย่างครับ มาชมเรียกซื้อได้เลยนะครับ พันไม้สวยๆครับโอเคครับ ลุงหมูป้าตุ้ย จันทบุรีครับ โอเคครับวันนี้มาซื้อทุเรียนที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยจังหวัด จันทบุรีนะครับ อำเภอมะขาม ตอนนี้ได้ของมารถละเดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับโอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้ ทุเรียนไป สิบต้น ต้นละสามร้อยบาท มี ลองกองสองต้น เงาะสองต้นนะครับ ก็เอาไปไม่เยอะครับ ตอนนี้ก็เอาของขึ้นรถละอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับละ เอาไปประเดิมกันครับแค่นี้ก่อนถ้าจะเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวรอบหลังก็จะว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งครับ เดินทางกลับแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับ
พอยังขอร้านมอเตอร์ไซค์นะคนหลาย
ตอนนี้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวครับ จันทบุรี อำเภอมะขามมั้ง ชื่อร้านนะครับ ก๋วยเตี๋ยวโอ่งอินดี้ เดี๋ยวเข้าไปที่ร้านครับ อันนี้คือมุมกาแฟ บรรยากาศร้านโอเคครับ ก๋วยเตี๋ยวโอ่งอินดี้
เอาซุปเปอร์ ไม่เอาไม่เอารสจัดนะคะ รสอ่อน รสกลางๆอะค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็เอา ก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อย
ตอนนี้อิ่มแล้วครับ จะเดินทางกลับแล้ว เป็นเวลาบ่ายสองโมงอะครับ คนไม่ค่อยเยอะ โอเคครับ รสชาติอร่อย เป็นร้านบ้านๆครับ แต่ฝีมือสุดยอด ฝีมือสุดยอดครับ อร่อยครับ ผ่านไปผ่านมาแวะ เข้ามาอุดหนุนได้ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งอินดี้ อยู่ห่างจากร้าน ลุงหมูป้าตุ้ยก็ประมาณ สี่ห้า โลครับ วาง จี พี เอส แล้วก็วิ่งมา มาง่ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกลับละ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนครับ ฝีมืออร่อยครับ โอเคครับ ก๋วยเตี๋ยวโอ่งอินดี้ครับ